เรื่องหนึ่งนะครับก็มีการ บุกจับนะครับ
ค่ะ
การกู้เงินโอนเงินออนไลน์อันนี้อันนี้ยังไงครับประเด็นนี้
มันก็ยังมีให้เห็นอยู่นะคะ
เรื่องของออนไลน์นะต้องระวังนะ
อ่ากู้เงินยืมเงินพอเขาโอนมาก็ใช้วิธีง่ายๆบล็อกแชท
อืม ชิงเลย
จบไป
จัดไป
สาวคนนี้เป็นสาวทอมนะคะก่อเหตุมาในมูลค่าเนี่ย
อืม
เกือบเกือบสองล้านคนเสียหายเกือบห้าสิบคนจากทั่วประเทศสุดท้ายก็ไปไม่รอดโดนจับนะคะเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ
อ่า ครับ
DSI ค่ะร่วมกับตำรวจสืบสวนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคห้านำหมายจับศาลจังหวัดปทุมธานีในข้อหาฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นคนอื่นโดยได้กระทำด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จต่อประชาชนและนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จบุกเข้าจับกุมนางสาวศิรนาสมชาติผู้ต้องหาค่ะหลังจากมีหลักฐานว่านางสาวศิรนาเนี่ยไปหลอกลวงประชาชนโดยอ้างว่าปล่อยเงินกู้ทางออนไลน์แล้วก็หลอกลวงเก็บค่าธรรมเนียมผู้เสียหายโดนจับในตอนที่กำลังขับรถออกจากบ้านในหมู่บ้านสมหวังคันทรีวิวที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ตำรวจนำตัวไปค้นหาหลักฐานในรถและบ้านนะคะยึดหลักฐานเป็นซิมการ์ดสมุดบัญชีธนาคารคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแล้วก็เอกสารอื่นๆอีกหลายรายการค่ะพันตำรวจโทวิชัยสุวรรณประเสริฐผู้อำนวยการกองคดีเทคโนโลยีและสารสนเทศ DSI นะคะบอกว่าทาง DSI เนี่ยได้รับการร้องเรียนจากประชาชนมาเยอะมากค่ะ
ครับ
ว่าโดนหลอกผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย
อืม
กลุ่มผู้ต้องหาจะมีพฤติกรรมเข้าไปหลอกลวงคนที่ต้องการกู้เงินด่วนตามเว็บไซต์ต่างๆอ้างว่าจะปล่อยเงินกู้แต่ต้องเสียค่าธรรมเนียมร้อยละสิบโดยให้โอนเงินผ่านช่องทางบัญชีออนไลน์หรือกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า
ฮะ
e-wallet ที่ตรวจสอบเส้นทางได้ยากกว่าการทำธุรกรรมผ่านธนาคารทั่วไปเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบนะคะพอผู้เสียหายหลงเชื่อปุ๊บโอนเงินปั๊บผู้ต้องหาก็จะทำทีว่าอ้าวขอเอกสารหน่อย
ครับ ฮะ
inbox มาขอบัตรประจำตัวประชาชนได้ทั้งเงินได้ทั้งบัตรไปแล้ว
ฮะ
บล็อกเลยค่ะ ติดต่อไม่ได้สักช่องทางหนึ่ง
ฮะ
ทำมาตั้งแต่ปีห้าแปดจนถึงตอนนี้เนี่ยมีผู้เสียหายไม่ต่ำกว่าห้าสิบคนแล้วนะคะไปแจ้งความกันไว้แล้วด้วยตามโรงพักทั่วประเทศแปดแห่งมูลค่าความเสียหายเกือบเกือบสองล้านบาทเดี๋ยวไปฟังเสียงท่านผอ.กองคดีสาร เทคโนโลยีและสารสนเทศ DSI กันค่ะ
ขอเรียนว่าวันนี้มีการปฏิบัติในพื้นที่ภาคเหนือขอเรียนว่ากลุ่มผู้เสียหายเนี่ยเป็นกลุ่ม ประชาชนทั่วประเทศนะครับแต่ว่ากลุ่มผู้กระทำผิดเนี่ยคือมีการเคลื่อนไหวอยู่ในภาคเหนือนะครับจึงเป็นที่การเข้าสืบสวนจับกุมนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยก็ต้องขอ แจ้งเตือนกับพี่น้องประชาชนนะครับในเรื่องของการหลอกลวงให้กู้ยืมเงินนะครับผ่านโซเชียลต่างๆนะเราพบเรื่องร้องเรียนจำนวนมากนะครับเรื่องแบบนี้นะเป็นเรื่องการหลอกลวงนะครับ
คุณผู้ชมครับนอกจากจะถูกหลอกโอนเงินแล้วนะฮะบัตรประชาชนที่ส่งเข้าไปเนี่ยเขาไปทำอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมไอ้กลุ่มคนร้ายเนี่ยก็นำไปเปิดบัญชีออนไลน์ไงฮะเพื่อที่จะรับเงินจากเหยื่อรายอื่นๆเป็นทอดๆต่อไปนะครับหรือที่เขาเรียกว่าบัญชีม้านี่แหละครับรวมทั้งนำไปซื้อนะฮะแล้วก็ลงทะเบียนซิมโทรศัพท์เพื่อใช้หลอกลวงเหยื่อรายอื่นๆต่อไปโอ้โหมันเป็นวงจรที่อุบาทมากเลยนะฮะนะครับแล้วก็ไปส่งต่อด้วยนะให้กับเครือข่ายมิจฉาชีพอื่นๆอีกด้วยนะครับเอาไปแบ่งปันใช้กันด้วยนะฮะโอ้โห
อืม อืม ค่ะ ค่ะ คือแหมแล้วเดี๋ยวนี้กู้เงินในโลกออนไลน์มันแบบคนปล่อยกู้มันเยอะไง
มันง่าย อืมอืม
อืม บางทีก็จูงใจว่าแบบ ไม่มีดอกเบี้ยหรือดอกเบี้ยน้อยอะไรแบบนี้แล้วก็ให้โอนมาก่อน
ฮะ ครับ
น่ากลัวตรงนี้นะคะ
นะฮะ ยังไงคุณก็โดนจับอยู่ดีแล้วครับเพราะร่องรอย
ค่ะ
digital footprint มันมีอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ